เพราะความจริงที่งดงามมักถูกมองข้ามเสมอ ภาพจำช่วงหลังทำให้หลายคนมองว่าเมสซี่ไปเมเจอร์ลีกก็แค่ลีกเกษียณ รับเงินชิวๆแหละ แต่วันนี้อินเตอร์ไมอามี่เพิ่งคว้าแชมป์ MLS Cup สมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ชนะแวนคูเวอร์ไวท์แคปส์สามต่อหนึ่ง และคนที่ยืนเป็นกัปตันคุมจังหวะทุกช็อตสำคัญ ก็คือลีโอเนลเมสซี่นี่แหละ สาม ประตูของไมอามี่มาจากจังหวะทำชิ่งหลุดเปิดแฉลบเข้าประตู จังหวะแทงหลุดโรดิโกเดปอลแปขึ้นนำสองต่อหนึ่งนาที เจ็ดสิบเอ็ด จังหวะยกข้ามหัวหลุดทาเดโออาเยนเดปิดกล่องนาที เก้าสิบบวกหก และเมสซี่มีเอี่ยวทุกลูก สอง ลูกท้ายคือแอสซิสต์ตรงๆ ลูกแรกเป็นคนจ่ายเปิดเกมก่อนเกิด own goal เลยไม่แปลกที่จบเกมเขาถูกเลือกเป็น เอ็ม วี พี นัดชิง แบบไร้ข้อโต้แย้ง ถ้วยนี้ทำให้เมสซี่เก็บแชมป์อาชีพแตะราวๆ สี่สิบแปด trophy ย้ำอีกทีว่านี่คือนักเตะที่คว้าแชมป์มากที่สุดตลอดกาล และกับอินเตอร์ไมอามี่นี่คือแชมป์ใหญ่ใบที่ สาม ต่อจากลีสคัพกับซัพพอร์เตอร์ชิลที่กวาดมาก่อนแล้ว ภาพลวงเมสซี่ไปอเมริกาเพราะอยากเล่นง่ายๆ ลีกไม่หินแล้ว ความจริงเขายังเป็นจอมทัพตัวจริงที่ลงมาเล่นนัดชิง ช่วยทีมเล็กอายุไม่ถึง สิบ ปี ขึ้นไปยืนบนยอดลีก เปลี่ยนไมอามี่จากเมืองท่องเที่ยวให้กลายเป็นเมืองฟุตบอลแบบเต็มปากเต็มคำ นี่คือ Football Illusions เพราะความจริงที่งดงามมักถูกมองข้ามเสมอ และคุณล่ะคิดยังไง MLS Cup ใบนี้เปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อเมสซี่ในเมเจอร์ลีกไปแค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย